สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับ มาปล่อยว่าวเวียดนามนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เคยปล่อยแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าทำไมต้องพามาปล่อยใหม่ ก็เพราะว่ามันหักครับ นี่ปีกมันหัก ผมซ่อมเมื่อวานนี้เองนะครับ เห็นไหมครับ นี่ว่าวก้านลานนะครับ ปีกหักนี่นะครับ เห็นไหมเนาะนี่ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ปีกมันหักครับนี่ เห็นไหมครับ ปีกหักนะครับ นี่ผมก็เลยใช้กาวร้อนหยอดต่อกันก่อน แล้วก็เอาลวดโยงนะครับ เอาลวดมาหยอดกาว แปะไว้อย่างนี้ สุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาด้ายเย็บผ้าเนี่ยแหละ เอาเข็มยิบครับ ยิบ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 คอยยิบคอยพันไปเรื่อยๆครับ คอยพันไปเรื่อยเสร็จแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือหยอดกาวร้อนนะครับนี่ ผมถึงบอกว่าว่าวที่ทำจากก้านลานหักง่ายมากเลย ช่วงหลังมาผมก็เลยไม่ค่อยทำไม่ทำเลยแหละ ปีนี้ยังไม่ทำว่าวที่ทำจากก้านลานนะครับ มันหักง่ายครับขี้ข้านซ่อมครับ กาสิลองไปแลนเบิงเพราะว่าว่าวตัวนี้เป็นว่าวปีกอ่อนมันสิสู้ลมได้บ่นะครับ ถ้าสู้ได้กะมือได้ลมที่9กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่า10กิโลเมตรต่อชั่วโมงเฮาก็สิเอาว่าวตัวนี้แล่นกันนะครับยามคืนเนาะครับเนาะ นี่เลยครับ ว่าวตัวนี้สวยงามเลยครับ เป็นว่าวลายที่สวยงามนะครับ สีฟ้า สีชมพู สีม่วง สีขาวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปโยนขึ้นกันเลยครับ พี่น้องครับ โอเค ไปโยนขึ้นกันมันจะขึ้นไหมนะครับ ขึ้นแล้วมันจะสู้ลมได้ไหมนะครับ ครับผมก่อนปล่อยมาดูโครงว่าวก่อนนะครับนี่ นะครับ ด้านหลังครับ ก้านลานนะครับ220เซนติเมตรเด้อตัวนี้ นะครับ แล้วก็บาดแผลนี่ครับ ที่หักครับ หักนะครับนี่ ผมใช้ลวดโยง หยอดกาวร้อนแล้วก็ได้เย็บผ้าเย็บไว้นะครับ นี่นะครับนี่ ผมถึงบอกว่าว่าวกาลานหักง่ายนะครับถ้าไม่ระมัดระวังนี่มีแต่หักกับหักครับ ของผมหักเกือบทุกตัวแล้วมั่งกาลานยังเหลืออยู่ว่าวควายกับ ตัวใดเนี่ย ว่าวเวียดนามก็หักแล้วเหลือว่าวควายตัว220เส้นบ้านหักครับ นะครับปีกยังไม่หักนอกนั้นก็หักหมดแล้วนะครับ ทุกตัวที่ทำจากกาลานหักหมดทุกตัวครับ <laughs> อันนี้บ่ได้แอนตี้ว่าวกาลานนะครับแต่ว่ามันเป็นจังสันอีหลีเนาะตามที่ผมเล่นมานะครับ เดี๋ยวเรามัดแล้วก็โยนขึ้นเลยนะครับไป ตั้งไว้มุมนี้นะครับ ขึ้นไปแล้ว แต่ว่าเอียงไปทางขวานะครับเอียงไปทางขวา ตีลังกาหนึ่งครั้ง แบบนี้ต้องได้ปรับซุ้งใหม่นะครับแต่ว่าขึ้นได้ครับถือว่าขึ้นนะครับ นี่นะครับขึ้น เอียงขวาเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ได้แล่นด้นแล้วก็ว่าวปีกหักน้ำมันก็ อาจจะมีเสียศูนย์เสียอย่างในจักหน่อยแต่ว่าก็สู้ลมได้ครับ เราปรับซุงแล้วเมื่อกี้เราจะโยนขึ้นใหม่นะครับ มันจะมาทางซ้ายไหมเมื่อกี้ไปทางขวา ตอนนี้ไปทางขวาครับเดี๋ยวปรับให้มันมาทางซ้าย แต่ว่าก็ไปเบิ่งกันข้างหน้าว่ามันเอียงบ่น่าจะเอียงซ้ายอยู่นิดนึงคือเก่าครับโอ้เอียงขวาครับส่วนไปทางขวาอยู่นิดนึงครับ แต่ว่ากับไข่แน่ก็วังหนึ่งมันไปขวาแห้งที่กล้าดูครับ อันนี้หัวจะขึ้นไปสูงอยู่นะครับ ไปเบิ่งข้างหน้ากันครับ จะได้กับพวกสิได้ปรับอีกเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อหาวาวกันอ้วนนั่นเห็นแล้วครับ แต่ว่ายังเอียงขวาอยู่นะครับ ขนาดปรับทรงมาทางซ้ายแล้วเมื่อกี้นี่พอดีว่ามันปีกหักมันเสียศูนย์นิดนึงครับก็เลย แต่ก็ขึ้นได้ขึ้นดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องผักกาดด้วยนะครับ น้องข้าวหอมด้วยนะครับ ให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ลมก็แรงบ้าง แห้งแน่เบ้าแน่ตามภาษาลมกลางเว้นครับ ถ้าลมบ่ค่อยแห้งก็นิ่งดีครับ ถ้าลมแห้งก็อาจสิหมุนตีลังกาแน่เพราะว่าว่าวเอียงแล้วก็เป็นว่าวปีกอ่อนนำเนาะถ้าเอียงนิดนึงก็ตีลังกาเลยว่าวปีกอ่อนครับสนูก็ดังดีนะครับเบาบ้างแห้งเนี่ยมื้อนี้ก็มีงานมีตติ้งว่าวอยู่อุบลข่าวล้านโตโยต้ามื้อที่2เนาะว่าวก็ขึ้นไปลอยอยู่สูงครับลมบ่แห้งก็ธนูบ่ดังครับ <laughs> ตอนนี้ก็เกือบ11โมงแล้วมั้ง10โมงกว่าทำให้ลมมันบ่ค่อยนิ่งบ่ค่อยดีส่ำ9โมงครับ ถ้า9โมงลมดีอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับว่าวเวียดนาม220เส้นครับ การล่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมด้วยนะครับจักหน่อยเราสิได้เอาลงครับเพราะว่ามันแดดมันร้อนครับเป็นการทดสอบส่วนมากเราสิแล่นว่ายามคืนนะครับยามเว้นแค่ลองว่าวซื่อครับบ่ได้แล่นเอาเป็นเอาตายไปลมก็ไอ้ลองว่าวกับลมแห้งๆว่าเบิ่งว่ามันสิเอียงหรือบ่เอียงนะครับสู้ลมได้บ่อันนี้ก็ถือว่าสู้ลมได้เอาไว้ถ้าแล่นลมเบาครับประมาณลมประมาณ15-16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล่นได้สนุกก็ดังดีครับ โอเคครับ บ๊ายบาย ธกส. ครับ ลาพี่น้องเลยนะครับ สวัสดีครับ